รักร้ายนายมาเฟีย ตอนที่หนึ่งทับหนึ่ง ส่งลูกเจ้าพ่อไปเรียนหนังสือ โรงเรียนมัธยมนางรอง เจเจ เด็กอายุสิบหก เรียนอยู่ชั้นม สี่ทับห้า ร่างเล็กตัวขาว ปากจิ้มลิ้มอมชมพู มีไฝจุดเล็กๆที่ใต้ปาก และนั่นคือเสน่ห์ของเขา เพราะทุกครั้งที่จะขยับปากทำอะไร ไฝเม็ดนั้นจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนมอง เขาเป็นเด็กผู้ชายที่สวยกว่าผู้หญิงในห้องหลายคน เรียนเก่งเป็นที่หนึ่ง จึงได้รับหน้าที่ให้เป็นหัวหน้าห้อง แต่ดันกลายเป็นคนที่โดนเพื่อนๆทั้งโรงเรียนบูลลี่ ร่างเล็กเดินก้มหน้าเข้ามาในโรงเรียน สองมือจับสายกระเป๋านักเรียนกำแน่น หูใส่หูฟังเปิดเพลงอัดหูมาทั้งสองข้าง เขากำลังพยายามที่จะไม่สนใจใคร และไม่อยากได้ยินอะไรจากคนที่ผ่านไปมา แต่ว่าก็ยังหนีคนพวกนั้นไม่พ้น ผมเลยเกลียดที่นี่จริงๆ ประโยคนี้ได้แต่ดังอยู่ในใจ เพราะต่อให้พูดออกไปก็ไม่มีใครสนใจอยู่ดี เฮ้ยพวกมึง ดูซิว่าใครมา บาส เพื่อนในห้องสี่ทับห้าที่นั่งอยู่ท้ายห้อง มันเป็นหัวโจกตัวเกเรที่มักจะแกล้งเพื่อนทุกคนและทุกครั้งที่มีโอกาส เอ่ยบอกเพื่อนที่ยืนเป็นกลุ่มกันอยู่ห้าคน ไหนใคร พิวลี่ เพื่อนสาวคนที่ปากจัดด่าเก่ง ปากว่ามือก็ถึง เธอร้ายมาก พิวลี่หันมามองร่างเล็กที่เดินมา เธอเดินเข้ามาใกล้และยกยิ้มแบบนั้นใส่ ผมไม่ชอบรอยยิ้มแบบนั้นเอาซะเลย มันน่ากลัวชะมัด ประโยคนี้ก็ดังอยู่ในหัวของเจเจอีกแล้ว เพราะขืนพูดออกไปคงได้ซวยแน่ นึกว่าใคร ที่แท้ก็ลูกไอ้ขี้ยานี่เอง นึกแล้วเชียวว่าต้องเป็นแบบนี้ พิวลี่ไม่เคยทำให้เจเจผิดหวังเลยจริงๆ เธอต้องมารอด่าเขาทุกเช้าแบบนี้ตลอด ไม่เบื่อกันบ้างหรือไง พวกมึงนี่นิสัยไม่ดีเลยนะ ไปว่าไอ้เจแบบนั้นได้ยังไง แค่นี้มันก็อายจะแย่อยู่แล้ว ที่มีพ่อเป็นคนค้ายาน่ะ <laughs> ค้าไม่พอด้วย แม่งยังเสพอีกด้วย <laughs> ฟิลิก ลูกกระจอกที่คอยทำนั่นทำนี่ตามที่ไอ้บาสสั่ง เดินมาพูดใส่หน้าร่างเล็ก ไอ้คนพวกนี้มันปากเหม็นกันแต่เช้า แต่ผมก็ต้องอดทนดมกลิ่นหมาเน่าในปากของพวกมัน ทำยังไงได้ล่ะ ผมเป็นนักเรียนดีเด่น แถมยังเป็นหัวหน้าห้องอีก และผมก็ไม่อยากเข้าห้องปกครองเพราะพวกมันอีกแล้ว ความคิดพวกนี้ก็ดังอยู่ในหัว นี่เขาจะพูดอะไรได้บ้างนะ ไอ้ฟิลมึงก็พูดตรงไปนะ ดูหน้ามันสิ จะร้องไห้แล้ววะ <laughs> ฟาเพื่อนสนิทของพิวลี่ พวกเธอสองคนตัวติดกัน ไปไหนทำอะไรก็จะเห็นดีด้วยกันตลอด แม้แต่เรื่องที่พวกเธอแกล้งเจเจ ก็มักจะให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี โอ้โอไม่ร้องนะครับ ไอ้เจเพื่อนยาก ไปกับเราดีกว่า อย่าไปสนใจไอ้คนพวกนี้เลย พีทพูดพร้อมกับเดินเข้ามากอดคอเจเจ ปล่อย เขาพูดออกไปเพียงแค่นั้น และหวังว่าพวกมันจะทำตาม แต่เปล่าเลย อย่าดื้อกับพี่สิครับเจเจ บาสเดินเข้ามาแย่งเจเจไปจากพีททำให้พีทถึงกับหน้าเสีย อุตส่าห์จะดึงตัวเจเจออกมาจากคนพวกนั้นซะหน่อย กูบอกว่าให้ปล่อย ปากสวยเอ่ยเสียงหนักแน่นขึ้น เขาบอกมันไปอีกครั้ง สองมือก็ดันตัวมันให้ออกห่างจากตัวด้วย แต่ว่าทำไมมันถึงได้แรงเยอะขนาดนี้นะ เขาสู้แรงมันไม่ได้เลย กูไม่ปล่อย บาสกระซิบใส่หูบางเสียงแข็ง แถมยังยืนบีบบ่าเขาแรง จนเจเจชักสีหน้าเยเกออกมา และได้แต่กัดฟันทน อย่าใจร้ายกับมันนักสิวะ ฝ่าพูดแบบนั้นก็จริง แต่ปากเธอก็ยิ้มร้ายและหัวเราะ มึงถอยไปดีกว่าอีฟา เดี๋ยวกูเอง ดิลิน เธอคนนี้ดูเงียบๆ แต่ว่าเธอก็ร้ายมาก ปากไม่พูดแต่ทำเลย และเจเจก็ไม่เคยตั้งตัวได้ทัน เหมือนตอนนี้ที่เธอกำลังกระชากหัวเขา โอ๊ย เจเจร้องออกมาด้วยความเจ็บ ก่อนจะขอให้พวกมันปล่อย กูเจ็บนะ ปล่อยกู อยากให้กูปล่อยงั้นเหรอ ก็ได้ แต่มึงต้องกราบขอร้องกูก่อนว่ะ <laughs> ลิลินหัวเราะอย่างสะใจ ไม่มีอะไรจะสนุกเท่าได้แกล้งเจเจอีกแล้ว ยกสองมือของมึงขึ้นมาไหว้พวกกูสิ เร็วเข้า <laughs> พิวลี่เอ่ยสมทบ หัวเราะและมองเจเจเหมือนกับว่าเขาเป็นแค่ตุ๊กตาตัวหนึ่ง ที่จะฉีกดึงอย่างไรก็ได้ไม่มีใครสน กูไม่เคยทำอะไรไม่ดีกับพวกมึงเลยนะ แล้วทำไมพวกมึงต้องคอยแกล้งกูด้วยวะ เจเจมองหน้าลิลินด้วยสายตาที่ขอร้อง แต่ว่าเธอก็ยังไม่ปล่อยมือออกจากหัวเขา ก็เพราะว่ามึงมันเป็นตัวเสนียดของโรงเรียนนี้ยังไงล่ะ ลูกไอ้ขี้ยา พิวลี่ด่าเขาอีกแล้ว ร่างเล็กกัดฟันทนกำหมัดแน่น อยากจะต่อยหน้าคนตรงหน้าไปสักหมัด แต่ว่าหมัดของฟิลิกก็พุ่งมาที่ท้องของเขาเสียก่อน มันจุกมากจนตัวงอและเซถอยไป ไม่พอไอ้บาสยังตามมากระโดดถีบก้นจนล้มลงไปอีก มือเล็กเท้าลงที่พื้นเพื่อกันกระแทก แต่สุดท้ายก็ได้แผลเพราะมันถลอก วันนี้ก็ได้แผลอีกแล้ว เจเจบ่นพึมพำ เขาถอนหายใจเอือมระอาออกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว เดี๋ยวแม่งก็วิ่งร้องไห้ไปฟ้องอาจารย์อีก ไปกันเถอะ พีทเอ่ยบอกทุกคนที่ดูเหมือนว่ากำลังจะเข้ามาทำร้ายร่างเล็กอีก เสียดายจัง กูกำลังสนุกอยู่เลย พิวลี่พูดพร้อมกับเบ้ปากใส่ เจเจนั่งดูแผลถลอกที่มือของตัวเอง สลับกับหันมองกลุ่มคนทั้งหกที่เดินไป เป็นเพราะตำรวจคนนั้นที่เอาแต่ตามดูเขาทั้งวัน เผื่อว่าวันไหนพ่อของเจเจโผล่มาจะได้จับตัวพ่อเขาทันที และเป็นแบบนี้เพื่อนในโรงเรียนถึงได้รู้ว่าพ่อของเจเจค้ายาและกำลังโดนตามจับตัว ตั้งแต่นั้นมาร่างเล็กก็โดนเพื่อนแกล้งมาตลอด และเขายังกลายเป็นคนสำคัญที่เพื่อนๆชอบบูลลี่กันทั้งโรงเรียน เจเจเดินมาล้างแผลถลอกที่หน้าห้องน้ำ และบังเอิญได้กลิ่นบุหรี่จึงเดินย่องไปแอบดูที่หลังห้องน้ำพร้อมกับเอาโทรศัพท์ขึ้นมาแอบถ่าย บ้านหรูติดริมทะเลที่ภูเก็ต กลับไปเรียนอีกรอบซะไป ประกรณ์เอ่ยบอกลูกชายคนเดียวของตนที่กำลังนั่งกอดอกทำหน้ามุยเพราะไม่พอใจในคำสั่งของผู้เป็นพ่อ ผมไม่ไป ปราดตอบเสียงแข็ง ผมเรียนจบมาตั้งหลายปีแล้วนะพ่อ จะให้ผมกลับไปเรียนอีกทำไม ไม่เอาอะขี้เกียจ แกมันก็เป็นซะอย่างเนี้ย ถึงได้โง่ดักดานอยู่แบบนี้ไง แล้วที่แกเรียนจบมาได้ก็เพราะโกงนี่ ผมโกงอะไรกันพ่อ คนที่โกงเป็นพ่อนั่นแหละ อยากให้ผมเรียนจบก็เลยยัดเงินให้อาจารย์พวกนั้นไม่ใช่เหรอ อีกอย่างนะ ผมไม่ได้โง่สักหน่อย ช่วยทำงานมาตั้งมากมาย แต่ละงานที่ทำก็สำเร็จไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังจะมาบอกว่าเขาโง่อีก ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เถียงคำไม่ตกฟาก ถ้าฉันไม่ทำอย่างนั้น ป่านนี้แกได้แก่ตายคาโรงเรียนไปแล้ว แต่ไม่ว่าจะอะไรก็ช่าง ยังไงผมก็เรียนจบมาแล้วนะพ่อ ผมไม่อยากกลับไปเรียนอีก ไม่ชอบเรียน เฮ้ย แกต้องไปเรียนนะไอ้ปราด สมองโง่ๆอย่างแก จะมาเป็นนายใหญ่ต่อจากพ่อได้ยังไง กลับไปเรียนใหม่เถอะนะ ถือว่าพ่อขอละ ปราดแปลกใจมากที่ประกรณ์เอ่ยขอร้อง เพราะปกติมักจะสั่งและบังคับให้เขาทำนู่นทำนี่ตามใจตัวเองอยู่ตลอด ไม่เคยเอ่ยขอร้องเลยสักครั้ง แต่ผมก็ไม่ได้อยากเป็นนายใหญ่ต่อจากพ่อสักหน่อย ไม่ได้ คนที่จะมารับช่วงต่อจากฉันต้องเป็นแกคนเดียวเท่านั้น ฮึ ขี้โกงชะมัด แกเป็นเพียงคนเดียวนะปราดที่จะดูแลทุกอย่างต่อจากพ่อได้ แต่พ่อก็รู้ว่าผมไม่ชอบเรียนนี่นะ อยากจะให้ผมทำอะไรก็สั่งมาได้หมด แต่อย่าสั่งให้ผมกลับไปเรียนหนังสือ ปราดขึ้นเสียงใส่ทำให้ประกรณ์โกรธจนต้องตวาดเสียงกลับ เพราะแกมันเป็นแบบนี้ไงถึงได้โง่ กลับไปเรียนซะนี่คือคำสั่ง จากก่อนหน้าที่ขอร้อง ตอนนี้เลยกลายเป็นคำสั่งไปแล้ว เพราะลูกชายของเขามันดื้อจริงๆ คำก็โง่ สองคำก็โง่ ไม่รู้ว่าจะด่าอะไรเขานักหนา ประกรณ์เดินไปที่โต๊ะทำงาน เขาเปิดลิ้นชักก่อนจะหยิบซองเอกสารสีน้ำตาลออกมา แล้วโยนลงบนโต๊ะตรงหน้าลูกชาย อะไรครับ ปราดถามพร้อมกับเอื้อมมือไปหยิบซองนั้นเปิดดู ฉันเตรียมทุกอย่างเอาไว้ให้แกหมดแล้ว ผมอายุยี่สิบห้าแล้วนะพ่อ จะให้ผมกลับไปเรียนม สี่เนี่ยนะ ปราดพูดทันทีที่ได้อ่านข้อมูลในเอกสาร แต่ตอนนี้แกเป็นเด็กม.ปลายอายุสิบหกที่กำลังจะย้ายเข้าไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมนางรอง โรงเรียนมัธยมนางรอง นี่พ่อจะบ้าไปแล้วหรือไง ทำไมไม่ให้ผมเรียนอยู่ที่ภูเก็ต จะส่งผมไปนางรองทำไมครับ มันไกลมากเลยนะ อยู่ที่นี่ใครๆก็รู้ว่าแกเป็นมาเฟีย ขืนเข้าไปเรียนมีหวังพวกเด็กๆได้พากันกลัวแกกันไปหมด เผลอๆ แกก็จะกลางทำตัวเป็นขาใหญ่ในโรงเรียนไปอีก ไปเรียนในที่ไกลๆแบบนั้นนั่นแหละดีแล้ว จะได้ไม่มีใครรู้จัก ผมไม่ไป แกต้องไป แต่มันไกลนะพ่อ ผมไม่อยากไปอยู่ในที่ที่มันห่างไกลจากที่นี่ขนาดนั้น เขาพูดพร้อมสีหน้าหงอยลงอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ผู้เป็นพ่อพอจะมองเห็นเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ปราดไม่อยากไป เป็นเพราะแม่ของแกใช่ไหม แกห้ามเอาแม่แกมาอ้างเด็ดขาด ฉันจะอนุญาตให้แกกลับมา เมื่อถึงวันครบรอบวันตายของแม่แก แต่ถ้าผมไปแล้วใครจะดูแลแม่ เพราะพ่อก็ไม่เคยสนใจแม่อยู่แล้ว ประกรณ์นิ่งเงียบ เขาไม่ตอบคำถามของลูกชาย พ่อครับ อย่าให้ผมไปอยู่ที่นั่นเลยนะ ผู้เป็นพ่อก้าวเดินหนีออกไปจากห้อง โดยไม่สนใจลูกชายที่ตะโกนเรียก พ่อครับ ผมไม่อยากไป พ่อ มือหนากำหมัดแน่น ก่อนจะทุบลงไปบนโต๊ะตรงหน้า โกรธนักที่ผู้เป็นพ่อบังคับเขาอีกแล้ว และเขาก็ไม่เคยขัดได้เลยสักครั้ง ตั้งแต่ที่แม่ตายไป ปราดก็ต้องทำตามคำสั่งของพ่อมาโดยตลอด จะชอบหรือไม่ชอบเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ และต้องทำตามคำสั่งเพียงเท่านั้น ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรักร้ายนายมาเฟีย ตอนที่หนึ่งทับหนึ่งครับผม ทั้งเจเจทั้งปราดน่าสงสารกันทั้งคู่เลยนะครับ อีกคนก็โดนเพื่อนแกล้ง และอีกคนก็ถูกพ่อบังคับให้ทำนั่นนี่อยู่ตลอดเลยนะ แต่ว่าจะได้ย้ายเข้าไปเรียนโรงเรียนเดียวกันแล้วสิ จะเป็นยังไงต่อไปก็ฝากทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะ ขอแจ้งนิดนึงนะว่านิยายเรื่องนี้ อ่า จะอัพ หนึ่งตอนจะมีทั้งหมดสาม part นะคะ ก็คือจะมีตอนที่หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง หนึ่งทับสามครับผม อ่า ตอนนี้ก็หนึ่งทับหนึ่งแล้วเนาะ <laughs> ตอนที่หนึ่งยังเหลืออีกสองตอนนะทุกคน คือมันจะเป็นแบบหนึ่งตอนลงสาม part นะครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แหละเนาะ หวังว่านิยายเรื่องใหม่ของเดียนี้จะสามารถ ทำให้ทุกคน เอ่อ ชอบหลงใหลคลั่งไคล้กันได้กันแล้วกันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ อยากได้กำลังใจจากทุกคน อยากได้กำลังใจจากทุกๆคนมากๆเลย แล้วก็ใครที่อยากจะ พูดติชมนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ก็สามารถพูดกันเข้ามาได้เลยนะ เดียก็จะนำไปปรับปรุงนะครับ แล้วก็สำหรับเนื้อเรื่อง หากใครที่พูดคุยเรื่องเนื้อเรื่องของนิยายนี่เดียจะแบบ อืม อยากอ่านมากเลย คือแบบ อืม มันเหมือนได้แรงบันดาลใจอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ใจฟูมากๆเลย ถ้ามีใครพูดถึงนิยายอะนะ มันแบบ อืม ปลื้มปิ่ม <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เดียก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า